เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ แปดร้อยสี่สิบหก เธอก็เลยพูดกับมาลั่นว่า แม่ แม่คิดทบทวนคนเดียวก่อนนะ ฉันกับเย่เฉินไปก่อนนะ และแม่อย่าลืมกินหมี่ที่เย่เฉินต้มไว้ให้ด้วยนะ พูดจบแล้วไปพูดกับเย่เฉินว่า พวกเราไปกันเถอะ เย่เฉินพยักหน้าพาเซี่ยวสู้หลันออกไป แล้วขับรถพาเธอไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ระหว่างทาง เย่เฉินได้ซื้อดอกไม้หนึ่งช่อ และซื้อผลไม้หนึ่งตะกร้า ยังเขียนการ์ดอวยพรเตรียมที่จะมอบให้ป้าหลีอีกด้วย เมื่อมาถึงที่หน้าประตูสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เย่เฉินจอดรถไว้ที่ข้างถนนแล้วมองไปที่ประตูที่เก่าๆ ในใจของเขาเคลิบเคลิ้ม เขามีความรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไป และมีความรู้สึกที่มีอยู่อีกมิติ เขายืนอยู่ที่นี่ เหมือนเสี้ยววินาทีนี้ เหมือนไปรวมกับความทรงจำบางฉากที่อยู่ในความทรงจำของตัวเอง ฉากเหล่านั้นปรากฏขึ้นในสมอง เป็นฉากความทรงจำที่อ่อนโยนที่สุดอบอุ่นที่สุด และมีความหมายที่สุดในใจ เขายังไม่ลืมภาพแรกที่เขามาอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี้ ตอนที่เขาอายุแปดขวบ เขาเสียพ่อไปอย่างเจ็บปวด และได้ลำบากยากแค้น และเดินเร่ร่อนอยู่บนถนน และป้าหลีที่เหมือนดั่งนางฟ้า พาเขามาอยู่ที่นี่ และจับมือเขาไป และชี้ไปทางหน้าประตู แล้วพูดด้วยความรักความเมตตาว่า หนูน้อย ไม่ต้องกลัวนะ ต่อไปนี้เป็นบ้านของหนูแล้วนะ สำหรับเย่เฉินนี้ ภาพที่อบอุ่นเปรียบเทียบไม่ได้นี้ ถึงผ่านไปกี่ปีก็ตาม ภาพนั้นก็เหมือนเพิ่งเกิดขึ้น เมื่อนึกถึงตอนนี้ เย่เฉินปรากฏสีหน้าที่มีความสุข ปากก็ปรากฏรอยยิ้มออกมา เสี่ยวสู้หลันเห็นเขาอดยิ้มไม่ได้ และพูดว่า วันนี้นายดูดีใจมากเลยนะ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า ใช่แล้ว เธอก็รู้ใช่ไหม ตอนที่ป้าหลีป่วยฉันเป็นห่วงป้ามาก ฉันถึงต้องคิดวิธีหาเงิน แต่ยังไม่พอเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายเปลี่ยนไตของป้าหลีเลย ถ้าไม่ใช่เพราะความบังเอิญของโชคชะตาฉัน คิดว่าตอนนี้ป้าหลีคงจากไปแล้ว เสี่ยวสู้หลันย้อนคิดไปถึงตอนนั้น ภาพที่เพื่อหาเงินไปรักษาป้าหลี เย่เฉินไปขอยืมเงินยายด้วยความต่ำต้อยและเคารพ ตอนนั้นเธอรู้สึกสงสารผู้ชายคนนี้ที่โชคร้าย และลำบากยากแค้นต้องเดินเร่ร่อนตั้งแต่เด็ก แต่ที่น่าเสียดายก็คือ ตอนนั้นตัวเธอเองไม่ได้มีกำลังที่จะช่วย เพราะเธอก็ไม่สามารถหาเงินได้มากขนาดนั้น แต่ดีที่ต่อมาป้าหลีเป็นคนดี ยอมมีผู้ใจบุญมาช่วย มีคนช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ป้าหลี ยังส่งเธอไปที่โรงพยาบาลเซี่ยเหอที่ดีที่สุดของประเทศอีกด้วย นึกถึงตอนนี้เสี่ยวสู้หลันอดไม่ได้และถามไปว่า เออ ก่อนหน้านี้นายเคยบอกว่ามีคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ป้าหลี คนคนนั้นคือใครหรือ ทำไมถึงใจกว้างแบบนี้ ถ้าป้าหลีไปรักษาที่โรงพยาบาลเชี่ยเหออย่างน้อยก็ต้องจ่ายสองสามล้านไม่ใช่หรือ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า ได้ข่าวว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณสามล้าน แต่ใครเป็นคนออกค่ารักษาพยาบาล ฉันก็ยังไม่รู้เลย แต่ฉันรู้แค่ว่าเป็นคนที่ป้าหลีเคยช่วยไว้ เย่เฉินพูดไม่ได้แน่นอนว่า ตอนนั้นเป็นเขาที่จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ป้าหลี เพราะตอนนั้นเขาเองยังเป็นไอยาจกและประสบแต่ความล้มเหลว เป็นไปไม่ได้ที่จะมีเงินสามล้านได้ ก็เลยไม่สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ เขาจึงได้แค่ถอนหายใจ ถ้าฉันรู้ตั้งแต่แรกว่าดูหวงจุ้ยและหาเงินได้เยอะขนาดนี้ ตอนนั้นที่ป้าป่วย ฉันน่าจะไปลองดูหวงจุ้ยแล้ว ระหว่างที่สองคนกำลังคุยกัน มีเสียงตกใจลอยมา และเสียงนั้นได้ลอยเข้าหูของทั้งสอง พี่เย่เฉิน ตอนที่เขาหันกลับไปมอง ก็เห็นในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า มีเงาร่างของผู้หญิงเดินออกมา ไม่คิดเลยว่าจะเป็นหลี่เซี่ยวเฟิน ไม่ได้เจอกันหลายปี หลี่เซี่ยวเฟินกลายเป็นสาวไปแล้ว ตอนนี้เธออายุยี่สิบกว่าๆแล้ว และสูงเกินกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแล้ว รูปร่างของเธอไม่แพ้นางแบบเลยนะ ถึงจะแต่งตัวแบบเรียบง่าย และถึงขั้นที่เรียบง่ายแบบสุดๆ แต่ยังสามารถให้ความรู้สึกที่สดใสและผิวขาว เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะตกใจ เป็นผู้หญิงที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก นี่เธอเป็นเด็กน้อยที่คอยตามเขาตอนที่เขายังอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือนี่ บทที่ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อเจอเย่เฉินแล้ว ลี่เซียวเฟินปรากฏสีหน้าที่ดีใจและตื่นเต้น เธอรีบวิ่งไปหาเย่เฉิน ก็เหมือนตอนแต่ก่อน เธอใช้สองมือไปจับแขนของเย่เฉินไว้ พูดอย่างหวานหยาดเยิ้มว่า พี่เย่ ทำไมพี่ถึงไม่มาเยี่ยมที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี่เลย เย่เฉินโดนเธอจับแขน ไม่เพียงไม่รู้สึกอึดอัด แต่กลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพี่ชายคนหนึ่ง และพูดด้วยน้ำเสียงที่รักใคร่ว่า ฉันออกไปใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ฉันไม่มีหน้ากลับมาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อหาพวกเธอหรอก ลี่เสี่ยวเฟินได้ยินแบบนี้แล้ว เธอเริ่มมีเส้นเลือดฝอยปรากฏขึ้นในดวงตา และพูดอย่างสะอึกสะอื้นว่า ป้าหลีก็บอกพวกเราแล้วว่าหลังจากที่นายออกไป นายก็ไปทำงานก่อสร้าง พี่ทำงานเหนื่อยและยังคอยส่งเงินให้ป้าหลีอีก เพื่อให้ป้าหลีซื้อสมุด ซื้อหนังสือ ซื้อเสื้อผ้า และซื้อของกินให้พวกเรา แต่พี่ไม่ได้กลับมาดูฉันเลย หลายปีผ่านไปแล้ว ฉันไม่ได้เจอพี่อีกเลย พูดไปน้ำตาก็ค่อยๆหยดลงมา เธอพูดต่อว่า ตอนที่ป้าหลีป่วย เห็นป้าหลีบอกว่าพี่ไปเยี่ยมป้าบ่อยมาก แต่พี่จะไปเยี่ยมป้าตอนที่พวกเรากลับไปแล้ว พี่ตั้งใจที่จะหลบหน้าไม่อยากเจอพวกเรา พี่รู้ไหมว่าพวกเราน้องๆรู้สึกเสียใจแค่ไหน เมื่อเย่เฉินได้ยินแบบนี้แล้ว เขาถอนหายใจอย่างหดหู่ หลังจากที่เขาออกมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้ว ก็ไม่เคยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเลย หลังจากนั้นเขาทำงานอยู่ที่สถานที่ก่อสร้าง หนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวัน ไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลย เงินที่ได้มานอกจากจะเอามาซื้อข้าวกินแล้ว ก็ส่งให้ป้าหลีหมดเลย ที่เขาไม่อยากกลับไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เพราะว่าตอนนั้นเขามีชีวิตที่หดหู่มาก เขาไม่อยากให้น้องๆที่ยังไม่ได้เข้าไปในสังคม ต้องมาเห็นสภาพที่ผิดหวังท้อใจของตัวเขา กลัวจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้พวกน้องๆ และต่อมาตัวเขาได้แต่งงานเข้าไปอยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิง และเป็นลูกเขยแต่งเข้าชื่อดังของจิ้นหลิง แบบนี้เขายิ่งไม่มีหน้ากลับไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เมื่อได้ข่าวว่าป้าหลี่ป่วย เขาเป็นห่วง เศร้าใจ และใส่ใจมากกว่าใครๆ เขายังไม่มีหน้าไปเผชิญหน้ากับเพื่อนๆที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเท่าไหร่ แต่หลังจากนั้น ถึงเขาจะได้เงินจากตระกูลเย่หนึ่งแสนล้าน และยังได้ตีเฮากุ๊บ แต่ช่วงเวลานี้บาหลีไม่ได้อยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเลย เขาเลยยังไม่ได้กลับไป ตอนที่เย่เฉินรวยแล้ว เขามีความคิดที่จะบริจาคให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามาโดยตลอด ก็รอให้ป้าหลีกลับมาแล้ว ตัวเขาเองจะไปหาเหตุผลและข้ออ้างที่เหมาะสม เพื่อจะบริจาคเงินจำนวนมากมายให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ที่วันนี้เขารับปากทุกคนว่าจะมาจัดงานเลี้ยงต้อนรับป้าหลี นอกจากเจอป้าหลีแล้ว ยังอยากจะหาวิธีว่าสามารถใช้วิธีไหนที่สามารถบริจาคเงินจำนวนมากให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าโดยที่ไม่ต้องถูกสงสัย เสี่ยวสู้หลันมาสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากับเย่เฉินเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่เธอเจอหลี่เสี่ยวเฟินเช่นกัน เธอตกใจไปกับความสดใสและร่าเริงของหลี่เสี่ยวเฟิน และอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าหลี่เสี่ยวเฟินคนนี้ดูสนิทสนมกับสามีตัวเองมากเกินไป แต่เธอก็ปลอบใจตัวเอง ถึงอย่างนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้แต่ก่อนก็เป็นเด็กที่โตมาพร้อมกับเย่เฉิน เธอคงถือว่าเย่เฉินเป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆของเธอเอง จะสนิทสนมก็ไม่แปลก เย่เฉินเห็นว่าหลี่เสี่ยวเฟินร้องไห้ไม่หยุด ก็เลยเอ่ยปากพูดว่า เสี่ยวเฟิน หลายปีที่ผ่านมาพี่มีชีวิตที่ไม่ค่อยดี พี่ก็เลยไม่อยากให้น้องเห็นสภาพที่ผิดหวังท้อใจของพี่ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้พี่มีชีวิตที่ดีขึ้น และมีหน้ากลับมาเจอพวกเธอสักที ระหว่างที่พูดเขาดึงมือของเสี่ยวสู้หลันมาพูดแล้วยิ้ม มา พี่จะแนะนำให้เธอรู้จักนะ คนนี้คือพี่สะใภ้ของเธอ เป็นไงบ้าง สวยไหมเสี่ยวสู้หลันถูกเย่เฉินดึงมือไปกระทันหัน ใจของเธอรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย ถึงเธอและเย่เฉินจะแต่งงานกันมาแล้วสามปี แต่ความจริงก็คือ พวกเธอไม่ค่อยมีช่วงเวลาที่ใกล้ชิดกันเลย แต่เธอก็ไม่ได้ดึงมือกลับไป และปล่อยให้เขาจับมืออยู่แบบนั้น ลี่เสี่ยวเฟินมองไปที่เสี่ยวสู้หลัน ตอนแรกในแววตาของเธอยังมีความเศร้าโศกอยู่ ตอนนี้ได้กลายเป็นความอิจฉา เธอมองไปที่เสี่ยวสู้หลันแล้วเธอก็อดรู้สึกละอายใจไม่ได้ว่าตัวเองไม่ได้มีหน้าตาดีเหมือนคนอื่น บทที่ แปดร้อยสี่สิบแปด ถึงหน้าตาดีไม่แพ้เสี่ยวสู้หลัน แต่เธอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเสี่ยวสู้หลันแล้ว ก็รู้สึกว่าตัวเธอเอง เธอยังสวยสู้เธอไม่ได้ ที่สำคัญ เธอเองยังเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อแม่ ไม่มีที่พึ่งตอนนี้ที่ทำงานอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ก็เป็นการทำงานไปและเป็นจิตอาสาไป ไม่ได้รับเงินเดือน ถึงตอนสิ้นเดือนจะมีเศษเงินเหลืออยู่ แต่ก็เหมือนเย่เฉิน เธอบริจาคเงินให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหมดเลย และตัวเธอเองก็เป็นเด็กที่ไม่มีความรู้ ดังนั้นเธอรู้สึกว่าอาชีพของตัวเธอเอง เมื่อเปรียบเทียบกับเสี่ยวสู้หลันก็ต่างกันเยอะเป็นธรรมดามีใจที่อิจฉาและพูดด้วยความตื่นเต้นว่า สวัสดีค่ะพี่สะใภ้เจอกันครั้งแรก ฉันชื่อหลี่เสี่ยวเฟิน เสี่ยวสู้หลันพยักหน้าแล้วยิ้ม สวัสดีเสี่ยวเฟิน ฉันชื่อเสี่ยวสู้หลันนะ ลี่เสี่ยวเฟินมองเสี่ยวสู้หลันและอุทานด้วยความตกใจว่า พี่สะใภ้ฉันอิจฉาพี่จัง พูดไปและมองไปที่เย่เฉินและพูดว่าฉันอิจฉาที่พี่ได้พบกับคนดีๆอย่างพี่เย่เฉิน ทันใดนั้นเย่เฉินก็รู้สึกเขินอายขึ้นมา เขาคิดว่าลี่เสี่ยวเฟินจะพูดว่าเสี่ยวสู้หลันสวย และมีรูปร่างที่สมส่วนและมีเสน่ห์ แต่ไม่คิดเลยว่าเธอจะอิจฉาที่เสี่ยวสู้หลันพบกับตัวเอง ช่างเป็นเด็กที่ตามตูดตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ถึงจะรู้ว่าตัวเองไม่มีการศึกษาที่สูง แต่ก็ยังรู้ว่าตัวเองมีความดีอยู่ในตัว เสี่ยวสู้หลันได้ยินแบบนี้แล้ว ไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดี ลี่เสี่ยวเฟินพูดอย่างจริงจังว่า พี่สะใภ้ พี่เย่เฉินเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกที่ฉันเคยเจอมาเลยนะ พี่ต้องทำดีกับเขาเยอะๆนะ พี่เย่เฉินมีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็กแล้ว และมาดูแลพวกน้องๆอย่างพวกฉัน ตอนที่เย่เฉิน ตอนที่พี่เย่เฉินอายุสิบแปด พี่เขาก็ออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไป และไปทำงานก่อสร้างอย่างยากลำบาก เงินที่ได้มาก็เอามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กๆ และนำเงินส่งเสียให้พวกเราเรียน ตอนนั้นในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามีเด็กอยู่หลายคน แต่คนที่รู้จักตอบแทนบุญคุณ มีแค่พี่เย่เฉินคนเดียว พี่สะใภ้ว่าพี่เย่เฉินเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกไหม เซียวสู้หลันฟังแล้วรู้สึกตกใจ เธอรู้เพียงว่าก่อนที่เย่เฉินจะแต่งงานกับเธอ เย่เฉินทำงานก่อสร้าง และคุณปู่เป็นคนไปเจอเย่เฉินที่สถานที่ก่อสร้าง แต่เซียวสู้หลันไม่รู้ว่าเย่เฉินทำงานก่อสร้างตั้งแต่อายุสิบแปด และไม่รู้ว่าเงินของเขาได้บริจาคให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทั้งหมด ไม่แปลกเลยว่าทำไมตอนแต่งงานกับเธอ เขาจะไม่มีเงินเลยสักนิด เงินที่จะเอาไปตัดผมก็ยังไม่มีเลย ต้องเป็นคุณปู่ที่ออกเงินให้ รวมไปถึงเรื่องที่เขาพยายามหาเงินเพื่อไปรักษาป้าลี ทันใดนั้น เธอก็รู้สึกว่าสามีของเธอนี้ ก็มีมุมที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ เสี่ยวสู้หลันอดไม่ได้แล้วถามเย่เฉินไปว่า ทำไมนายไม่เคยเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฉันฟังเลย เย่เฉินพูดเบาๆว่า อืม ช่วงเวลาที่ยากลำบากจะเล่าให้คนอื่นฟังทำไม พูดจบ เย่เฉินไม่อยากคุยเรื่องหัวข้อนี้ต่อไป ก็เลยเปลี่ยนหัวข้อคุยกันแล้วถามหลี่เสี่ยวเฟินว่า เสี่ยวเฟิน แล้วป้าหลี่ล่ะ หลี่เสี่ยวเฟินตอบว่า ตอนนี้ป้าหลี่กำลังคุยเรื่องงานกับผู้อำนวยการอยู่ ป้าให้ฉันมาต้อนรับพวกเธอก่อน ป้าจะตามมาทีหลัง พูดจบ เสี่ยวสู้หลันถามไปด้วยความหวัง พี่เย่เฉิน พี่จะเข้าไปดูที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไหม พี่ไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะ บทที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า ตอนที่เย่เฉินอายุแปดขวบถึงสิบแปดปี เขาอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กนี้ตลอด เขามีความรู้สึกดีๆอยู่ที่นี้มากมาย เพียงแค่ก่อนหน้านี้ เขาจนและใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ไม่มีหน้ากลับมาที่นี่ ตอนนี้ตัวเขาเองมีเงินหน่อยแล้ว ไปดูว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี้ยังต้องการอะไรอีกไหม ถึงเวลาตัวเขาเองจะได้ช่วยเหลือได้ เขาก็เลยพยักหน้าตกลงและพูดว่า งั้นเราเข้าไปดูกันเถอะ ลี่เซียวเฟินดีใจมาก เธอดึงแขนของเย่เฉิน แล้วเธอก็พาเข้าไป ในใจของเย่เฉินรู้สึกโกรธตัวเองนิดหน่อย ก่อนที่ถังซื่อไห่จะหาเขาเจอ เขาเป็นห่วงสุขภาพของป้าหลีมาก คิดทุกวิถีทางที่จะรักษาป้าหลี และหลังจากที่เจอถังซื่อไห่แล้ว ช่วงเวลานี้เขาคิดทุกวิถีทางเพื่อจะเรียกเกียรติภูมิของตัวเองกลับคืนมา แต่ช่วงเวลานั้นตัวเองกลับไม่คิดที่จะบริจาคให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี้ เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้มีชีวิตความเป็นอยู่และสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าให้อภัยจริงๆ เมื่อนึกถึงตอนนี้ เย่เฉินเตรียมที่จะบริจาคเงินหลายสิบล้าน ให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เพื่อให้ทำการปรับปรุงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าให้ใหม่ขึ้น และติดตั้งเครื่องเล่นที่ดีที่สุด และสร้างสถานที่เรียนที่ดีที่สุด และซื้ออุปกรณ์การเรียนที่ดีที่สุด เขาจะซื้อพวกคอมพิวเตอร์ ไอแพด มาให้เด็กๆเหล่านี้ เสี่ยวสู้หลันไม่รู้เลยว่าความรู้สึกของเย่เฉินในตอนนี้ สับสนมากและโทษตัวเอง เธอได้สังเกตสิ่งแวดล้อมที่นี่ ถึงเธอจะมาที่นี้เป็นครั้งแรก แต่เธอก็รู้สึกได้ว่าที่นี่มีความอบอุ่นอยู่ อบอุ่นก็เพราะว่าสามีของเธอเคยโตมาที่นี่มั้ง ความจริงแล้วเสี่ยวสู่หลันไม่เคยถือว่าเย่เฉินเป็นสามีตามสัญญาความตกลงเลย แต่เธอถือว่าเย่เฉินเป็นสามีที่แท้จริงและถูกกฎหมาย บทที่ แปดร้อยห้าสิบ ลี่เสี่ยวเฟินได้พาเย่เฉินมาอยู่ที่บริเวณหอพักของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจิ้นหลิง เย่เฉินมองไปแค่แวบเดียวก็รู้เห็นห้องนอนที่ตัวเองเคยนอนแล้ว เมื่อมองผ่านกระจกไป เห็นป้าของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากำลังเล่นกับเด็กๆที่มีอายุสองขวบอยู่ เย่เฉินถามด้วยความตกใจ เฟิน ทำไมตอนนี้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามีเด็กใหม่มากขนาดนี้ ลี่เสี่ยวเฟินก็ตอบว่า ก็เพราะพ่อแม่ที่ไม่รับผิดชอบ คลอดลูกแล้วก็เอามาทิ้งไว้ที่หน้าประตูสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เด็กเหล่านี้ที่ถูกทอดทิ้งก็เพราะบางคนเกิดมาพร้อมความพิการ และบางคนเกิดมาพร้อมโรคต่างๆ บางคนก็เหมือนฉัน ถูกทิ้งเพราะเป็นผู้หญิง เมื่อพูดถึงประโยคนี้จบ ลี่เสี่ยวเฟินก็ถอนหายใจ ต่อมาเธอก็ได้พูดด้วยความโกรธว่า ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า จำนวนเด็กเหล่านี้ มีเด็กส่วนหนึ่งที่เคยถูกพ่อค้ามนุษย์จับตัวไป แล้วตำรวจไปช่วยออกมาได้ แต่เด็กเหล่านี้อายุน้อยเกินไป และหาพ่อแม่ของเด็กไม่เจอ ทางตำรวจก็เลยต้องฝากให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าดูแลไปก่อน รอให้พ่อแม่ของพวกเขามาเจอแล้ว ค่อยส่งเด็กๆกลับไปหาครอบครัว เย่เฉินเห็นว่าเด็กเหล่านี้บางคนเป็นเด็กพิการ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถาม เสี่ยวเฟิน ทำไมเด็กบางคนถึงพิการ พิการมาตั้งแต่เกิดหรือไง ไม่ใช่ ลี่เสี่ยวเฟินโมโหและพูดว่า เด็กที่พิการเป็นเด็กที่ถูกช่วยออกมาจากพ่อค้าเด็ก ตอนแรกเด็กเหล่านี้ยังมีร่างกายที่สมบูรณ์ แต่หลังจากที่พ่อค้าเด็กลักพาตัวไป พ่อค้าเด็กไม่ได้ขายเด็กพวกนี้ไป แต่ทำให้เด็กพวกนี้พิการ แล้วให้เด็กพวกนี้ไปขอทานตามถนน ชีวิตของเด็กเหล่านี้ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง แต่พ่อค้าเด็กกลับนำเด็กเหล่านี้เป็นเครื่องมือหาเงิน เสี่ยวสู้หลันเมื่อได้ยินคำประโยคนี้ เธอโมโหขึ้นมาทันที คนพวกนี้เลวเกินไปแล้ว เอาเด็กที่ร่างกายสมบูรณ์ไปทำให้พิการได้อย่างไร ลี่เสี่ยวเฟินเล่าต่อว่า มีคนร้ายบางกลุ่มที่ชอบทำเรื่องไร้มนุษยธรรมแบบนี้ พวกเขาเป็นคนที่มีร่างกายสมบูรณ์ แต่พวกเขากลับปลอมตัวเป็นคนพิการไปขอทานตามถนนต่างๆ ต่อมาพวกเขาพบว่าการขอทานได้เงินเยอะและเร็ว แต่เงินก็หมดเร็วเหมือนกัน พวกเขาก็เลยอยากหาเงินให้ได้มากขึ้น ก็เลยไปตามหาคนพิการเพื่อทำให้ตัวเองมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ผ่านไปไม่นานก็ไม่สามารถหาคนพิการได้ คนเหล่านี้ก็เลยไปซื้อเด็กแล้วทำให้เด็กพวกนี้เป็นเด็กพิการ จะได้เอาไปขอทานแล้วได้ผลดียิ่งขึ้น เสี่ยวสู่หลันได้ยินจบแล้วก็ได้โกรธจนตัวสั่นและพูดออกมาทันทีว่า ไอ้คนเลวแบบนี้เอาไปยิงให้ตายให้หมดซะดีกว่า เย่เฉินถอนหายใจและพูดว่า ก่อนหน้านี้ที่ทำงานฉัน ฉันทำงานก่อสร้างอยู่ ฉันก็เคยได้ยินมาว่ามีแก๊งขอทานนี้อยู่ พวกเขาเป็นคนบ้านเดียวกัน หรือญาติกันแน่นอน แล้วรวมตัวกันไปขอทานในเมืองใหญ่ บางคนในแก๊งก็มีวิธีการที่โหดเหี้ยมมาก เป้าหมายของเขาคือเด็กวัยรุ่น ต่อมาเย่เฉินก็พูดกับเธอว่า เธอลืมไปแล้วหรือว่าสองปีก่อนเราเคยดูหนังอินเดียด้วยกัน ชื่อหนังเรื่องเศรษฐีในสลัม ในหนังมีหัวหน้าแก๊งขอทานไม่ใช่หรือ เขาไปเอาเด็กที่ร้องเพลงเพราะมาทำให้ตาบอด แล้วทำให้เด็กพวกนี้ไปร้องเพลงขอทานตามถนน ถึงจะดูเหมือนสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องไกลตัวพวกเรา แต่ความจริงแล้วเรื่องเหล่านี้อยู่ใกล้ตัวพวกเรามากกว่าที่เราคิดอีก เสี่ยวสู้หลันพูดด้วยความโกรธ ไม่คิดเลยว่าจะมีปีศาจที่ชั่วร้ายเหล่านี้อยู่รอบๆตัวเรา ถ้าฉันรู้อย่างนี้นะ ฉันไปสอบโรงเรียนตำรวจเป็นตำรวจไปแล้ว ฉันจะจับพวกนี้ให้หมดไปจากสังคมไปเลย ลี่เสี่ยวเฟินถอนหายใจและพูดว่า พี่สะใภ้ประเด็นก็คือการหาเงินด้วยวิธีนี้มีกำไรมหาศาล ทำให้คนมากมายถึงจะรู้ว่าจะโดนยิงและโดนจับ แต่ก็ไม่กลัวที่จะหาเงินด้วยวิธีนี้ พูดจบ เธอก็รู้สึกว่าหัวข้อที่คุยกันดูจริงจังไปหน่อย ก็เลยพูดออกมาว่า โอ้ย ได้เวลาแล้ว พวกเราไปที่ร้านอาหารกันเถอะ เพื่อนๆน่าจะถึงกันหมดแล้ว เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า เราไปกันเถอะ ไปที่ร้านอาหารกันก่อน ทั้งสามคนได้ออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และเย่เฉินได้แกล้งถามหลี่เสี่ยวเฟินว่า เออ เสี่ยวเฟิน ช่วงนี้ทางสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามีความลำบากอะไรไหม หลี่เสี่ยวเฟินยิ้มและตอบว่า ความลำบากมีอยู่แล้ว แต่ก็ยังรับไหวอยู่ คุณภาพชีวิตของเด็กๆตอนนี้ดีกว่าตอนที่พวกเราอยู่มาก แต่สิ่งที่ทำให้ลำบากใจก็คือ ห้องเรียน หอพัก และโรงอาหารของพวกเราเก่าไป ผู้อำนวยการค่อยยื่นเรื่องของงบ หวังว่าจะได้เปลี่ยนและปรับปรุงสิ่งก่อสร้างใหม่ แต่ผู้บังคับบัญชาบอกว่าช่วงนี้การเงินไม่ค่อยคล่องตัว เลยไม่สามารถใช้งบมาปรับปรุงได้ เย่เฉินพยักหน้าและจำคำพูดของเธอไว้ในใจ เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ